ดู รถไฟฟ้าใต้ดินน่ะนะคะ หรือ MRT ที่กรุงเทพ ช่วงเวลาเนี้ยคนเยอะมาก เขาจอดที่สถานีแล้วผู้โดยสารขึ้นไม่ได้ค่ะ ขณะมีผู้โดยสารลงเยอะนะคะ รถก็ไปละ ดูค่ะ ผู้โดยสารเต็มเลย ยืนก็เต็มนั่งก็เต็มแออัดยัดเยียดมาก ชั่วโมงเร่งด่วน แล้วก็บางสถานีก็จะแน่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีสีลม กรุงเทพนะคะ การใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินหรือ MRT ที่กรุงเทพนะคะเขามีข้อห้ามค่ะ เด็ดขาดเลยนะคะ ห้ามนำทุเรียนเข้าในระบบรถไฟฟ้าค่ะ นี่นะคะ เดินเข้าไปค่ะ อันนี้เราใช้บัตรเครดิตสแกนเข้านะคะ ไม่ต้องซื้อตั๋วค่ะ ผ่านมาเลยนะคะ เดินเข้ามาตรงนี้ก็มีลูกศรชี้บอกทาง ทางไปลิฟต์โดยสาร สะดวกปลอดภัยสำหรับผู้สูงวัยใช้ลิฟต์แทนบันไดเลื่อนนะคะ ใครสูงวัยคะไปใช้ลิฟต์นะคะ การใช้บริการรถไฟฟ้านะคะ เขาก็มีป้ายบอกเตือนต่างๆนานา เช่นเขาบอกว่าโปรดระมัดระวังช่องว่างระหว่างชานชาลาและขบวนรถไฟนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือกรุณาให้ผู้โดยสารที่ออกจากขบวนรถออกมาก่อน และระวังประตูหนีบด้วยนะคะ คนที่รอจะขึ้นรถเขาบอกว่ากรุณายืนรอหลังลูกศรทางเข้านะคะ แล้วก็ เขาบอกตลอดนะคะว่ากรุณาให้ทางแก่ผู้โดยสารออกจากขบวนรถก่อน เพราะฉะนั้นไม่ต้องแซงเขานะคะเดี๋ยวค่ะ คนออกมาเขาจะออกมาตรงอย่างนี้ คนที่รอขึ้นรถก็รอตรงลูกศรเหลืองๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย จะอยู่ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นก็ก่อนจะขึ้นรถก็รอให้ผู้โดยสารที่อยู่ในขบวนรถออกมาก่อน และผู้โดยสารใหม่ก็ค่อยขึ้นนะคะ การใช้บริการรถไฟฟ้านะคะ ก็ควรปฏิบัติตามคำบอกคำเตือนที่เขามีเตือนไว้นะคะ อย่างเช่นเขาบอกว่าโปรดระมัดระวังช่องว่างระหว่างชานชาลาและขบวนรถนะคะ ก้าวให้พ้น แล้วก็กรุณาให้ผู้โดยสารออกจากขบวนรถก่อนและระวังประตูหนีบนะคะและอีกอันหนึ่งห้ามเข้าออกจากขบวนรถไฟเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนหรือประตูรถไฟกำลังจะปิดอย่างเงี้ยค่ะ หรืออีกอันหนึ่งไม่ไม่ใช้ร่างกายหรือสิ่งของใดๆขัดขวางการทำงานของประตูรถไฟและประตูกั้นชานชาลานะคะ เพราะฉะนั้นผู้โดยสารที่จะใช้บริการรถไฟฟ้าก็กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองค่ะ เมื่อเราใช้บริการรถไฟฟ้าที่กรุงเทพนะคะ หลังจากที่เราออกมาจาก ขบวนรถไฟแล้ว เราจะไปที่ไหนต่อยังไงตามเป้าหมายของเรานะคะเขาก็มีป้ายเขียนบอกนี่ค่ะ ป้ายเขียนบอกว่าทางออกออกทางไหนบ้างนะคะอย่างเช่นมีลูกศรชี้บอกทางอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราจะไปถนนสาทรใต้ไปแยกวิทยุไปสถานทูตเยอรมันเดนมาร์กแล้วก็กรีซก็ไปทางขวามือทางออกที่สองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีถนนวิทยุสวนลุมพินี สถานทูตอเมริกาญี่ปุ่นออสเตรเลียก็ไปทางด้านขวามือตามลูกศรชี้บอกทางเป็นทางออกที่สามอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะดูให้ชัดเจนแล้วก็ออกให้ถูกทางจะได้ไม่เสียเวลาเดินนะคะ